ทวดกำลังทำอะไรอยู่ ให้เอวาลิน เอวาลิน ทวดกำลังทำอะไรอยู่
เชื่อไหมแน่
อ้าวยังอยู่เหรอ โห เธอเล่นนานมาก
เห็นไหม เอาปูมาให้ ปูหายไปแล้ว
<laughs>
แม่จ๋าปูหายไปแล้วน่ะ
ใช่ ทวดหาไม่เจอ ถ้าไม่มีเอวาลินทวดไม่ได้กินปูหรอก
อ่ะฮะ หาปูให้เจอ
จริงเหรอ หาหมอไหน อันนี้เอวาลินรออะไร รออะไร
อ๋ออีไว้อยากเอาเงินน่ะ มาอีไว้อยากเอาเงิน
<laughs>
อาชิว อีวันไม่เป็นอะไร มองขึ้นมาน้องไม่กินไอครีม
ใช่
อีวันอยากกินไอครีมทั้งเย็น เลยนะ
โอเคนะ ฮ่าฮ่า
ป้า ฮะป้ายังมาแล้ว ป้าของเงินได้ไหมอ่ะ น้องไม่กินไอครีมสักดึงนะโอ้เปลี่ยนไปแล้ว
หนีบมือกันหนีบมือกัน
โอ้โอ้ ได้แล้วไง ได้ ไ
อืมอืม
ของ ไม่ใช่ของคุณของ ของป้านะ
ของทวด
ของตัว
เอาเท่านี้ไง
เออ
ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณหรือยัง
ไม่จ่ายเงินอีวา
ก็นั่นแหละก็ขอบคุณสิ
ล่ะ
ขอบคุณทวดก่อนที่ทวดให้นมไปเงินไปซื้อไอติมอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเงินได้ไหม
แน่เงินนี่แหละเงินได้แล้วพอแล้วนี่
เงินเหรอ
ใช่อันนั้นน่ะเงิน <laughs> ไม่รู้จะ
ที่ไหน
นี่เนี่ยเงินน่ะเนี่ย เนี่ยเงิน
ตัว
ใช่
ที่หายไปแล้ว
ขอบคุณค่ะสิ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่พูดเอง
ไปหาแม่กัน
ไปลงสิ